สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการเขียนโปรแกรมภาษา assembly นะครับ ก็วันนี้จะมาพาเขียนโปรแกรมนะครับ มาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Boot Loader Operating System นะครับ หรือเรียกว่าคำย่อว่า mbr นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า Boot Master Record นะครับ การเขียนโปรแกรม Boot Loader นะครับ จะเขียนด้วยภาษา assembly นะครับ ภาษา assembly คือภาษาที่ใกล้เคียงกับภาษาเครื่องมากที่สุดนะครับ ก่อนอื่นผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Boot Loader หรือ mbr Master Boot Record ก่อนนะครับ Boot Loader หรือ mbr คือโปรแกรมที่ใช้ในการเริ่มต้นการทำงานของระบบปฏิบัติการนะครับ คอมพิวเตอร์ โดยที่ BIOS เนี่ย มันจะไปค้นหาตำแหน่งแรกของดิสนะครับ เพื่อโหลดระบบปฏิบัติการเข้าไปในแรมแล้วก็ส่งไปยัง CPU เพื่อประมวลผลและแสดงผลออกมาครับ นี่แหละครับ การเขียน mbr นี่คือจุดเริ่มต้นของระบบปฏิบัติการทุกตัวเลยนะครับ ถ้าไม่มี mbr หรือ Master Boot Record หรือว่า Boot Loader นะครับ ก็ระบบปฏิบัติการก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการทำงานในการเขียนโปรแกรมก็มีดังนี้นะครับ 1. โปรแกรม NASM ครับ สามารถหาโหลดได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ที่ผู้จัดทำได้ทำขึ้นมาให้ผู้ใช้งานโหลดไปใช้งานฟรีนะครับ โปรแกรม NASM ตัวนี้เอาไว้ทำไมนะครับ เอาไว้สำหรับเขียนโปรแกรมภาษา assembly และ compile ออกมานะครับ เป็น binary นะครับ ส่วนโปรแกรมตัวที่ 2 จะเป็นโปรแกรม Bootice นะครับ BOOTICE นะครับ โปรแกรมตัวนี้เอาไว้สำหรับเขียน bootloader ที่เราได้ compile ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปใส่ลงในดิสครับ ดิสในที่นี้หมายถึงพวก ฮาร์ดดิสก์ USB หรือแม้แต่ CD หรือแม้แต่แผ่น floppy disk ก็ยังสามารถทำได้นะครับ ก็เรามาดูวิธีการคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปโหลดโปรแกรม NASM มาก่อนนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ NASM เมื่อเราดูได้แล้วเราก็มาทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ครับ คลิกสำหรับใครที่ใช้ Windows 8 นะครับ ให้คลิกขวาแล้ว Run As นะครับสำหรับ ใครที่ใช้ Windows 7 ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ผมจะใช้ Windows 8 ผมจะ Run as admin นะครับ จากนั้นมันจะถามว่าเราจะติดตั้งให้ผู้ใช้ทั้งหมดไหมหรือว่าเฉพาะผู้ใช้นี้นะครับ เราเลือกค่าของมันที่ตั้งมาให้นะครับ จากนั้นคลิก Next ครับ นี่คือตำแหน่งที่เก็บไฟล์นะครับ มันจะติดตั้งไว้ที่ C Program Files NASM นะครับ จากนั้นคลิก Next ครับ คลิก Next ครับ Install นะฮะ ตอนนี้ ถ้ามันขึ้น Complete แบบนี้แสดงว่าเราได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คลิก Close นะครับ นี่ครับ เราจะเปิดหน้าเจอมาจะมาเจอหน้าจอดำๆตัวนี้ครับ นี่คือโปรแกรม NASM นะครับ เรามาตรวจสอบเวอร์ชันกันก่อนนะครับ ว่า มันได้ติดตั้งลงไปในเครื่องเราแล้วหรือยังครับ โดยใช้คำสั่ง NASM NASM จากนั้น ใช้คำสั่งนี้ครับ ขีด V ครับ เพื่อดูเวอร์ชันนะครับ กด Enter ครับ นี่นะครับ ผมใช้โปรแกรมตัวนี้ครับ NASM เวอร์ชัน2.0802 นะครับ จากนั้นเรามาเริ่ม ศึกษาโปรแกรมกันก่อนนะครับ นี่คือโค้ดที่ผมได้เอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็น ภาษา assembly นะครับ มีนามสกุลเป็น .asm นะครับ นี่คือ boot loader นะครับ ตัว boot ระบบตัวแรกนะครับ จากนั้นเปิดด้วย Notepad นะครับ ก็จะเจอโค้ดตัวนี้ครับ นี่คือโค้ดของมันนะครับ เป็นภาษา assembly นะครับ ตรงนี้ครับ นี่นะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการ compile ให้ดูนะครับ ผมจะเขียนโปรแกรมว่าให้มัน ขึ้นข้อความว่า Welcome to Galaland นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นโค้ดของมันนะครับ บิต 16 ก็คือ เป็นโปรแกรมแบบ 16 บิตนะครับ สำหรับให้ BIOS เข้ามาโหลดโค้ดใน โปรแกรมที่เราเขียนขึ้นได้นะครับ โดยโปรแกรมตัวนี้จะทำงานผ่าน BIOS นะครับ แล้ว BIOS ก็จะสั่งงานต่อนะครับ นี่ครับ ผมจะเขียนว่า Welcome to Thailand กาลาแลนด์ only นะครับ Welcome to Thailand กะลาแลน กาแลนเลน only นะครับ จะเอามาเอากาลาแลนสั้นๆก็พอ นี่นะครับ ผมจะ compile โค้ดตัวเนี้ย ให้อยู่ในรูป binary นะครับ เป็นเลขฐาน2นะครับ จากนั้นกด save นะครับ นี่นะครับ Welcome to Thailand กาลาแลนนะครับ กด save ก่อนนะครับ จากนั้น ให้เอาโค้ดตัวนี้ไปใส่ที่ โปรแกรม NASM ของเรานะครับ เราอยากจะใส่มันใช่ไหม เราคลิกไปที่ NASM นะครับ คลิกขวา จากนั้น Open File Location นะครับ นี่คือตำแหน่งไฟล์โปรแกรมของเรานะครับ จากนั้นทำการวางลงไปนะครับ มันจะถามว่าคุณต้องการวางตรงนี้ใช่หรือไม่นะครับ คลิก Continue นะครับ เพียงเท่านี้ มันก็จะวางให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามา compile นะครับ compile โปรแกรมมันนะครับ วิธีการ compile โปรแกรมก็ไม่ยากนะครับ ดับเบิลคลิกโปรแกรม NASM ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอหน้าต่าง Command นะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์คำสั่งนี้ครับ NASM boot dot bin o วรรค boot dot asm จากนั้น กด enter ลงไปนะครับ ไม่สามารถ compile ได้นะครับ น่าจะเกิดจากที่ระบบปฏิบัติการมัน ไม่ให้เขียนไฟล์ในระบบนะครับ วิธีการก็คือให้เรา Copy โปรแกรมออกมาวางไว้ใน Desktop นะครับ นี่นะครับ เราก็จะ ได้อยู่บน Desktop นะครับ เมื่อกี้เกิดปัญหาขึ้นว่า ระบบปฏิบัติการมันไม่ให้เขียนไฟล์ลงไปในไดรฟ์ C นะครับ ซึ่งมันเป็นการป้องกันอย่างหนึ่งครับ ป้องกัน Windows เจ๊งครับ จากนั้นเมื่อเราก๊อปไฟล์มาแล้วให้เรา ไปที่ Property นะครับ เพื่อเอาตัวนี้ออกนะครับ Read Only นะครับ ถ้ามันติ๊ก Read Only ตัวนี้ไว้ มันจะไม่สามารถสร้างไฟล์ขึ้นมาได้นะครับ ให้เราติ๊ก Read Only ออกนะครับ จากนั้นคลิก Apply นะครับ มันจะบอกว่า Apply Change Folder นะ เราก็คลิกโอเคไปเลยนะครับ ให้มัน เขียนได้ด้วยนะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เราคลิก ที่โฟลเดอร์โปรแกรม NASM นะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ ค้างไว้แล้วก็คลิกขวา Open Command Window here นะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอโปรแกรม NASM นะครับ ลองใช้คำสั่งดูครับ นี่ครับ ก็ได้นะครับ มาแล้ว ใช้คำสั่งเดิมครับ NASM boot .bin คำสั่ง o boot .asm นะครับ enter นะครับ <coughs> Compile ไม่ผ่านนะครับ แต่ต้องรู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ใช้โค้ดตัวนี้เลยครับ นี่ครับ น่าจะพิมพ์ command ผิดนะครับ นี่ครับ มันสลับกันนะครับ พิมพ์ command สลับกันนะครับ ให้เรา copy โค้ดมาใส่ใหม่นะครับ จากนั้นพิมพ์คำสั่งเพื่อ compile นะครับ ลองสังเกตดูด้านซ้ายนะครับ จะมีไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ nasm boot asm o boot bin นะครับ enter นะครับ ตอนนี้ก็ ทราบวิธีแก้ปัญหาแล้วนะครับ พอดีโค้ดตัวนี้ ลืมใส่เครื่องหมายตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เครื่องหมายตัวนี้ครับสำคัญนะครับ การเขียนโปรแกรมเราต้องไม่ลืมนะครับ เพราะถ้าขาดเครื่องหมายใดเครื่องหมายหนึ่งก็จะทำให้ compile ไม่ผ่านนะครับ กด save นะครับ ลอง compile ดูใหม่นะครับ M A N A S M B O O T .A S M O B O O T .bin ตอนนี้ compile ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ สำหรับ บูตระบบนะครับ เรามาดูไฟล์ที่มันสร้างขึ้นนะครับ นี่ครับ boot bin นะครับ ต่อไปเป็นการ เอาไฟล์ boot loader ตัวนี้มาเขียนใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ เพื่อทำการ เขาเรียกว่าอะไร ให้มัน มีระบบปฏิบัติการอยู่ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ครับ อ๋อ ผม จะมาอันนั้นนะครับ นี่ครับ โปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ต้องใช้นะครับ นี่นะครับ โปรแกรมอีกตัวนึงที่ต้องใช้ก็คือโปรแกรมตัวนี้ครับ Test Boot USB นะครับ เราจะใช้ 3 โปรแกรมครับในการเขียนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ขั้นแรกนะครับ ผมจะเสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปนะครับ แล้วเรามาทดสอบว่าโค้ดที่เราเขียนลงไปเนี่ย มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยโค้ดตัวเนี้ย Welcome to Thailand กาลาแลนด์ตัวเนี้ย มันจะทำงานหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ผมได้เสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปแล้ว แฟลชไดรฟ์ของผมก็จะเป็นไดรฟ์ G นะครับ ก่อนอื่นต้อง format ก่อนนะครับ format เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ จากนั้นผมก็จะทำการเขียนไฟล์ที่ผม compile ออกมาเมื่อกี้ ตัวนี้ครับ boot.bin ตัวนี้เอาไปใส่ในแฟลชไดรฟ์ครับ เพื่อทำการโหลดระบบปฏิบัติการนะครับ Welcome to Thailand กาลาแลนด์นะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่งไอ้โปรแกรม boot i นะครับ run as admin นะครับ จากนั้นให้เลือกไปที่เมนูตัวนี้ครับ Physical Disk นะครับ จากนั้นเลือกไปที่แฟลชไดรฟ์ของเราครับ ในที่นี้แฟลชไดรฟ์ของผมเป็นไดรฟ์ G นะครับ นี่คือไดรฟ์ G นะครับ นี่คือแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ ไดรฟ์ G นี่ครับ ว่างเปล่านะครับ จากนั้นเลือก Process mbr นะครับ จากนั้นใช้คำสั่งมันก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้มานะครับ ให้เราใช้คำสั่ง restore mbr นะครับ restore นะครับ จากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เรากดที่ปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อไปหาไฟล์ boot bin ที่เรา compile มาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ อยู่ในเดสก์ท็อปนะครับ ผม compile ออกมาแล้วก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ boot bin นะครับ จากนั้นกด Open นะครับ จากนั้นคลิกตัวนี้ครับ ปุ่ม Restore ครับ ตอนนี้มันได้เขียนไฟล์ลงไปในแฟลชไดรฟ์ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ ผมจะปิดหน้าต่างทั้งหมดออกก่อนนะครับ นี่ครับแฟลชไดรฟ์ผมก็จะมันว่างเปล่านะครับ คือมัน sector แรกของดิสมันจะไม่มีข้อมูลนะครับ มันจะมีแค่เขาเรียกว่า mbr นะครับ ไว้สำหรับโหลดระบบปฏิบัติการนะครับ หรือเขาเรียกว่า boot loader นะครับ จากนั้นเรามาทดสอบกันครับ ให้เราผมก็เราโหลดโปรแกรม Test Boot USB มานะครับ จากนั้นเอาไปใส่ที่แฟลชไดรฟ์นะครับ วางลงไปนะครับ เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ใช้ Windows 8 นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้ว Run as admin นะครับ เพื่อทดสอบโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นนะครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้โปรแกรมที่เราเขียนขึ้น Welcome to Thailand กาลาแลนด์มันจะทำงานหรือไม่นะครับ คลิกขวาที่โปรแกรม Test Boot USB ในแฟลชไดรฟ์ของเราครับ คลิก Run as Admin ครับ นี่ครับ โปรแกรมที่เราเขียนขึ้นครับ มาแล้วครับ Welcome to Thailand กาลาแลนด์นะครับ นี่นะครับคือส่วนที่เรียกว่า boot loader ระบบนะครับ คือตัวเริ่มต้นระบบปฏิบัติการนะครับ สำหรับใครที่เขียนระบบปฏิบัติการนะครับ ต้องมีตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวที่จะเชื่อมต่อ BIOS กับระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ boot loader ครับ อยู่ที่เราจะเขียนว่าให้มันไปโหลดไฟล์ตัวไหนเข้ามาในระบบนะครับ บางคนอาจจะเก่งภาษา C นะครับ ภาษา C ได้เปรียบนะครับ คือสามารถเอาภาษา C แล้วก็ภาษา Assembly มาผนวกกัน แล้วก็สร้างระบบปฏิบัติการขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการสร้าง boot loader สำหรับรันระบบปฏิบัติการก่อนเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากลองทดลองเขียนโปรแกรมระบบปฏิบัติการดูก็ลองทำตามวิธีนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถเอาไปทดลองใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปแก้ไขหรือเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ เอาไป modify นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็จะมีสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันครับ สวัสดีครับ